จำได้ว่าคุณเอิร์ธเนี่ยชอบเลี้ยงเด็กไม่ใช่เหรอคะ งั้นก็ฝากดูแลตามสบายเลยนะคะ ไปค่ะ
ทำไมไม่พาไปด้วยล่ะครับ
ไปค่ะ ฝากแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้ยต้องอยู่สองคนอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
น้องเอิร์ธจ๋าน้องเอิ
ครับ
ร์ธ ปอกมะม่วงเสร็จแล้วก็ปอกมะละกอต่อเลยนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็คว้านเม็ดเงาะให้น้าด้วยนะจ๊ะ
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยแก้วมังกร
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยฟักแฟงแตงโมชัยโยโหฮิว
อืม โอ้ ย จะให้ปอกอะไรเยอะแยะนักหนาครับเนี่ย
น้าก็แค่อยากหาอะไรให้น้องเอิร์ธทำนะจ๊ะไม่อยากให้น้องเอิร์ธคิดฟุ้งซ่านเรื่องลูกเรื่องเด็กน้าเป็นห่วงอ่ะ
อ๋อ ห่วงกินด้วยหรือเปล่าครับ
ว้ายตายแล้วแหมรู้ใจแท้เจ้า
อืม
ไม่รู้อะน้องเอิร์ธต้องอยู่กับน้านี่แหละไม่ต้องไปดูรูปเด็กคลิปเด็กถ้าไม่มีเด็กคนไหนมาให้เห็นน่ะน้าเชื่อได้เลยนะว่าน้องเอิร์ธต้องเลิกคิดแน่ๆมีหลายอย่างเลย
ครับ จะปอกให้หมดเลยครับนะ
สวัสดีค่ะน้าไลคุณเอิ
สวัสดีครับ
ร์ธ
พูดยังไม่ได้ขาดคำเลยเด็กมาได้ยังไงเนี่ย
พอดีเมื่อกี้แวะไปหาน้าไลที่ร้านมานะคะเด็กที่ร้านบอกว่าน้าไลอยู่ที่บ้านพี่เอิร์ธก็เลยแวะมาหาค่ะ
อ๋อครับ
เฮ้ยมาสักถูกเวลาเลยเนาะ
จินนี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอิร์ธสิลูก เพราะว่าเขาเคยเลี้ยงหนูตอนเด็กๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยตายแล้วน้องเอิร์ธเด็กหน้าตาน่าเอ็นดูใช่เนาะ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 กุ๊กกุยโตเร็วจังเลยลูก
ครับ
คุณวินอยู่ไหมคะพอดีว่าแก้มมีของมาฝากนะคะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็จะบอกคุณวินด้วยค่ะว่า น้องจินนี่เนี่ย3 ขวบแล้วนะคะเต้นได้ร้องเพลงก็ได้ พาไป cast พาอะไรที่ไหนก็ได้ค่ะ
เหรอครับ
พร้อมรับงานค่ะ
คือไอ้วินนี่ไปทำงานนอกบ้านนะครับไว้พาน้องมาวันหลังก็ได้นะครับ
นะอุ้ย
พอดีน้องจินนี่ชอบอ่านหนังสือแล้วก็ขีดขีดเขียนเขียนนะคะ
อ๋อ
ขอน้องนั่งรอพี่วินแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ
เอาล่ะน้องเอิร์ธคิดซิว่าฝึกจิตเราให้ปลงเนาะ ถ้าเห็นแล้วเราไม่สนใจต่อไปน้องเอิร์ธจะอาจจะไม่เครียดเรื่องที่จะมีลูกต่อก็ได้นะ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 
ครับ
หายใจลึกๆเลยไปขออนุญาตรับโทรศัพท์แป๊บหนึ่ง
ครับ ครับครับสบายครับ
ฮัลโหล ว่าไงนะ ผ้าถังของน้องแก้ม ปั่นแล้วมีเสียงดังกุกกุกเหรอ ได้ เดี๋ยวฉันจะไปดู น้องแก้มขา น้องแก้มลืมอะไรไว้ในตะกร้าผ้าหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเหรอคะของแก้มเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เราไปดูกันดีไหมเนาะเนาะไป
ค่ะอย่างนั้นถ้างั้นขอฝากน้องจินนี่ไว้กับพี่เอิร์ธแป๊บหนึ่งนะคะ
นะ แล้วทำไมไม่เอาไปด้วยล่ะครับ
คือที่ร้านอะไรฝุ่นมันเยอะมากเลยค่ะแล้วก็ แก้มจำได้ว่าคุณเอิร์ธเนี่ยชอบเลี้ยงเด็กไม่ใช่เหรอคะงั้นก็ฝากดูแลตามสบายเลยนะคะ ไปค่ะ
ทำไมไม่พาไปด้วยล่ะครับ
ไปค่ะ ฝากแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ยต้องอยู่สองคนอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกัน ไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต